ครับสวัสดีครับพี่น้องครับพบกับช่องเขยไทเลย Channel อีกคือเก่านะครับมื้อนี้ ฝนตกลิ่นๆนะครับอ่าผมก็ขึ้นมาเบิ่ง สวนกล้วยนะครับแต่ว่าผมไปบ่ได้ครับไปต่อบ่ได้แล้วเพราะว่า ทางขาดนะครับพี่น้อง นี่นะครับ ก็ต้องให้รอให้ ฝนตกนะครับเบิดฤดูฝนหมดแล้วครับจังสิได้ซ่อมนะครับทาง ก็กล้วยก็บ่ได้ขึ้นไปตัดมาขายนะครับพี่น้อง ก็มีแต่เครื่องงามๆครับพี่น้องเดี๋ยวผมสิ ขึ้นไปถ่ายให้พี่น้องเบิ่งครับแต่ว่าตอนนี้ผมสิหาวิธี ข้ามอันนี้สะก่อนนะครับพี่น้องข้ามร่องสะก่อนนะครับ จังใดก็ผมน่าสิเอารถ เบียดเบียดป่าหม้องนี้นะครับเบียดป่านี่ก็สิข้ามไปนี่นะครับเพราะว่าผมเอามอไซค์มานำครับพี่น้อง อ่าโอเคครับพี่น้องเดี๋ยวผมสิพาพี่น้องขึ้นไปเบิ่งข้างเทิงครับ นี่นะครับพี่น้องผมขึ้นมาฮอดเทิงสวนนะครับบัดนี้ก็มันฝนตกครับบัดนี้ คือครับพี่น้องทางไปทางมาก็ยากเนาะครับ ก็ขึ้นมาฮอดเห็นของลุงผู้เพิ่น มาเหมาตัดหญ้านะครับสวนนี้เพิ่นเหมาเอาหาพันนะครับพี่น้อง ก็ผมมาเบิ่งก็บ่ทันได้พอครึ่งอยู่ครับบ่ทันตัดพอครึ่งอยู่ครับ ทั้งหญ้ามันก็รกครับพี่น้องตัดหญ้าเทิงภูนะครับมันก็ยากแหน่จักหน่อยนะครับ อ่าฝนก็ตกพร้อมนะครับมื้อนี้ เพิ่นว่าช่วงนี้พายุเข้านะครับพี่น้อง นี่นะครับ ก็สิเป็นถุงข้าวสารนะครับที่ลุงเพิ่นเอาขึ้นมากินอยู่พี่เลยนะครับเพิ่นสิบ่ค่อยเมือบ้านนะครับ ส่วนมากเพิ่นสิตัดยามกลางคืนครับเพิ่นสิเฮ็ดงานยามคืนยามกลางเว็นเพิ่นสิ ไอ้พักผ่อนนะครับ นะครับคือเครื่องของของลุงเพิ่นนะครับ นะครับหญ้าก็รกครับพี่น้องกล้วยก็มีห้อยตัดห้อยหยังสงสัยลุงเพิ่นก็สิตัดกินแน่ละครับพี่น้อง ฝนก็ตกดีครับพี่น้องผมขึ้นมาปุ๊บฝนตกเลยครับสงสัยทางผีมันสิตกอยู่ซุมื้อครับพี่น้อง แต่ว่าอยู่บ้านก็บ่ค่อยตกนะครับ นี่ครับตกจนบ่เห็นทางแล้วครับ ตกหนักกว่าช่วงที่ผมขี่รถขึ้นมาแล้วนะครับพี่น้อง นี่นะครับเดี๋ยว ถ้าให้ฝนฝนเศร้านะครับพี่น้องเดี๋ยวผมสิพาพี่น้องไปเลาะเบิ่งกล้วยนะครับ อ่าโอเคครับผม ครับพี่น้องฝนก็เริ่มเบาลงแล้วนะครับพี่น้อง แต่กับว่าท่านได้ถือว่าเศร้าตกนะครับพี่น้องแต่ว่า ก็ยังมีปล่อยๆอยู่นะครับ โอเคครับพี่น้องผมจะให้แบบฝนเศร้าตกคักๆซะก่อนนะครับพี่น้องผมยังสิพาพี่น้องเลาะไปเบิ่งกล้วยนะครับ หกครับพี่น้อง ผมได้พี่น้องสุดลงไปพุ่นนะครับ โน่นพุ่นนะครับก็สิมีลงไปอีกนะครับก็สิทางพุ่นก็สิหลายหลายกว่าทางขึ้นนะครับพี่น้อง นี่นะครับ นี่นะครับพี่น้องมองอยู่มองเศร้าลุงเพิ่นนะครับเพิ่นขึ้นมาตัดหญ้าแล้วก็มีอีกซุ้มหนึ่งครับพี่น้องเดี๋ยวผมสิพาลงไปเบิ่งนะครับเพิ่นเฮ็ดซุ้มไว้ ซุ้มไว้พักเศร้าเมื่อยเพิ่นนะครับอยู่ ทางใต้นะครับพี่น้อง อยู่เลาะกลางๆสวนนี่นะครับ โอเคครับพี่น้องครับเดี๋ยวผมพาลงไปเบิ่งทางใต้นะครับ นี่นะครับพี่น้อง กล้วยหอมนะครับนี่ครับมีแต่หมากใหญ่ๆนะครับ อ่าเพิ่นเอิ้นว่ามันเบ่งแล้วครับแบบนี้พร้อมที่สิขายแล้วนะครับคันบ่ว่าแก่โพดนะครับตัวนี้ นี่ครับพี่น้อง นี่นะครับไอ้ลุงเพิ่นตัด ขึ้นมาฮอดนี่นะครับ ประมาณเพิ่นสิตัดแหลมไปจังซี่แหละครับพี่น้อง อ่าอีกฝั่งนี้นะครับเพิ่นตัดแล้วนะครับ อ่าฝั่งฝั่งนี้คือฝั่งทางขึ้นนะครับพี่น้อง มีห้อยตัดกล้วยตัดหยังถิ่มพร้อมนะครับเพราะว่าก็บ่ฮู้คือกันนะครับอาจสิเป็นลุงเพิ่นตัด กินบ่คือจังไดบ่เนี่ยครับพี่น้อง เพราะว่ากล้วยผมก็บ่ได้ขึ้นมาเบิ่งกะดนแล้วครับเพราะว่าทางมันขาดพี่น้องมันมาเบิ่งก็เอาแก่ไปบ่ได้คือเก่าครับพี่น้องรถขึ้นมาบ่ได้นะครับ นี่นะครับพี่น้องก็สิมีต้นมะม่วงปลูกนำนะครับพี่น้อง โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวผมพาลงไปเบิ่งอีกนะครับ เบิ่งหม่องอยู่ของลุงเพิ่นเฮ็ดไว้นะครับ โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวผมสิพายางขึ้นไปเบิ่งนะครับ หม่องนี้นะสิเป็น ซุ้มพักเซาเมื่อยของลุงเพิ่นนะครับ นี่นะครับ เพิ่นสิเฮ็ดฮ่มไว้อันนี้อาจสิเป็นของเพิ่นสิมาหาอยู่หากินนะครับ โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวผมพายางเบิ่งสวนซะก่อนนะครับ ก็ถือว่าเพิ่นก็ตัด หญ้าเหียนดีอยู่นะครับพี่น้อง แปลนดีอยู่นะครับ เพราะว่าลุงเพิ่นมาเหมาผู้เดียวครับพี่น้องก็เลยสายในจังหน่อยครับ นี่นะครับต้นมะฮุงนะครับ อยู่นี่มีแต่ฮอลแลนด์นะครับพี่น้อง นี่เป็นมะม่วงน้ำดอกไม้นะครับยังบ่ทันแต่งกิ่งเลยครับ นี่นะครับลุงเพิ่นก็ตัดหอดนี่แหละครับ ก็สิตัดไปอีก จะไก่เติบอยู่ครับพี่น้องเขาจะหอดเถียงนะครับ นี่นะครับบรรยากาศ การเฮ็ดสวนอยู่เทิงภูเทิงผานะครับพี่น้อง นี่ครับต้นกล้วยนะครับ นี่นะครับตัดหญ้าก็ที่ตัดหญ้าแค่จะน้อยนะครับเพราะว่ามันต่อหลายนะครับ สะออนกล้วยครับพี่น้อง แต่เสียดายที่ เฮ็ดหยังบ่ได้ครับพี่น้องอยากเอาไปขายก็เอาไปขายบ่ได้นะครับ ครับ มีแต่สวนยางครับพี่น้องทางนี้ ก็เพิ่นก็ถือว่าเพิ่นตัดได้หลายอยู่ครับพี่น้องเพราะว่าลุงเพิ่นเหมาผู้เดียวนะครับ ก็สิประมาณอีกจักอาทิตย์หนึ่งก็น่าสิ บ่แล้วก็ยังหน่อยครับพี่น้อง แต่ว่าก็ต้องมาขาหญ้าพวกนี้ไว้ซะก่อนครับนี่พวกที่มันเกิดใหม่นะครับพี่น้องจังใดก็ต้องมาขาไว้ซะก่อน โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวผมสิลงไปแล้วครับ บ่ฮู้ว่า สิข้าม ตอนกลับสิง่าย คือจังตอนขึ้นมาบ่นะครับพี่น้องโอเคครับพี่น้องครับผมขออนุญาตกลับบ้านก่อนครับ ครับพี่น้องก่อนกลับผมรู้สึกว่าผมเห็นอีหยังสักอย่างนะครับพี่น้องอาจจะเป็นห้างมิมนะครับ นี่นะครับ อยู่ ต้น อ่าอันนี้น่าจะเป็น มะยงชิดนะครับอันนี้ นะครับห้างบ่ใหญ่หรอกครับพี่น้องแต่ อาจจะมีน้ำหวานนะครับพี่น้องแต่ว่าผมสีบ่เห็ดอย่างมันนะครับพี่น้อง ให้ มันเอาไว้ให้เอาไว้อยู่นี่แหละครับพี่น้องให้ผสมเกสร บักฮุงนะครับ เกสรบักม่วงนะครับปล่อยให้เพิ่นอยู่นี่แหละครับพี่น้องครับ สิบ่รบกวนเพิ่นนะครับพี่น้องโอเคครับพี่น้องครับเดี๋ยวผมลงไปก่อนครับพี่น้อง ก็บ่ฮู้ว่ามันสิลงไปง่ายคืออย่างตอนขึ้นบ่นะครับพี่น้องมองทางขาดนะครับผมก็ เมื่อยพอสมควรครับพี่น้องแต่ว่าตอนกลับนี่ผมขึ้นยากอยู่ครับเพราะว่า ตอนขึ้นมันขึ้นทางตรงนะครับตอนกลับมันต้อง ขึ้นไปแล้วแล้วก็เลี้ยวขวาครับพี่น้องโอเคครับพี่น้องเดี๋ยวผมสิ ลงไปแล้วนะครับพี่น้องนี่นะครับพี่น้องทางกระสั้นแน่จังหน่อยนะครับผมมาเห็น กล้วยนะครับ ผมคิดว่ากล้วยเนี่ยถูกตัดแต่ดนแล้วครับก่อนหนาลุงสิมาตัดนะครับ ผมคิดว่าสิมีคนขึ้นมาลักตัดกล้วยนะครับพี่น้อง แต่ว่า ตัดกะสิซ้ำเอาไปได้นะครับพี่น้องเพราะว่าทางขาดนะสิเอามอไซค์ขึ้นมาบ่ได้ก็มาตัด แถวแถวทางลงนะครับไอ้ทางในก็เหลือหลายอยู่ครับกล้วยนะครับ สิเอาไปได้ซ้ำเอาไปได้นะครับพี่น้อง สำหรับผมผมก็คือเสียดายอยู่ครับแต่ว่าก็เสียดายบ่หลายดอกครับ เพราะว่าเฮ็ดจังไดได้ล่ะครับผมก็เอาไปขายบ่ได้เนาะครับ ผู้เพิ่นนั่นก็ให้เพิ่นมาโลดครับผม เต็มใจที่สิแบ่งปันนะครับแต่ว่าคันเกินหลายก็ จำเป็นต้องเว้านะครับพี่น้อง นี่นะครับ ห้อยตัดกล้วยนะครับอยู่อยู่ไอ้ทั้งหน้าก็มีอีกครับพี่น้องแต่ว่าสวนนี้แถวนี้บ่มีสวนปาล์มแต่ว่ามีมีไอ้ทลายปาล์มนะครับมาอยู่นี่นะครับสงสัยเพิ่นสิขึ้นมาหาอยู่หากินนะครับห่างกระแตกระรอกนะครับ เดี๋ยวผมพาลงไปเบิ่งครับ นี่นะครับพี่น้องห้อยตัดกล้วยอันนี้นะครับ ผมก็คิดว่าน่าสิถูกตัดตั้งแต่ก่อนลุงสิขึ้นมา ตัดหญ้านะครับ แล้วก็สิมีทลายปาล์มนะครับทลายหนึ่งนะครับเพราะว่าในบริเวณนี้สิบ่เห็นสวนปาล์มนะครับพี่น้อง นอกจาก คนสิถือขึ้นมาแล้วก็เอามาไว้ถ้าเป็นเหยื่อ อ้อยกระแตกระรอกนะครับพี่น้อง ก็คือจังว่าเพิ่นวางไว้แบบนี้เพิ่นอาจสิมีหม่องซุ่มยิงของเพิ่นนะครับ โอเคครับพี่น้องครับนี่เบิ่งผมสิพาลงเบิ่ง ทางลงนะครับก็ สั้นนะครับพี่น้องนี่ครับ ตรงนี้นะครับลงไปก็สิเป็นหม่องทางขาดนะครับ นี่ครับหนทางขึ้นนะครับก็สั้น แล้วก็สิเป็นโค้งแบบนี้นะครับต้องตีวงกว้างนะครับคันเอาผมเอารถกระบะขึ้นมาก็ต้องตีวงกว้างนะครับ รถกระบะก็ใส่โฟร์วินนะครับพี่น้องรถกระบะเผาเดียวก็ บ่ฮู้คือกันครับเผาเดียวผมคิดว่าขึ้นบ่ไหวดอกครับเพราะว่ามันก็สั้นเนาะพี่น้อง แล้วก็บ่มีตำไอ้จังหวะส่งรถนะพี่น้องโอเคครับเดี๋ยวผมสิลงไปแล้วนะครับ โอเคครับพี่น้องครับผมคิดว่ายากมันก็ยากอีหลีครับพี่น้อง เมื่อยพอสมควรเลยครับ โอเคครับพี่น้องครับผมกาขออนุญาต จบคลิปไปเพียงสำนี้สักก่อนนะครับพี่น้อง ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับพี่น้อง เมื่อยครับพี่น้องหายใจไม่ทันครับ ฝากพี่น้องนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับให้ผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับพี่น้องครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับพี่น้องครับขอบคุณครับ